Oh Lord, to you I pray, bow down prostrate. You are the only one worthy of.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ثم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอสันติความปราณีความจำเริญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบแด่พี่น้องผู้ศรัทธาทุกๆท่านนะครับก็ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่วง พจนานุกรมอิสลามนะครับนำพี่น้อง นะครับมารับรู้เกร็ดสาระ ในเรื่องของศาสนานะครับไปพร้อมๆกับคำที่เรามักจะคุ้นเคยกัน คำที่เรานำมาเสนอเนี่ยเป็นคำที่ท่านนบีเคยใช้ท่านนบีพูดไว้นะครับรับรู้ท่องจำนะครับเป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่จะให้เราท่านทั้งหลายได้เรียนรู้แล้วก็เข้าใจวันนี้มีคำหนึ่งที่จะบอกกับพี่น้องคือคำว่าอิลมุน อิลมุนเนี่ยมีตัวอีนกัสรอลามซูกูนมีม นะครับดอมมะอิลมุนอ่านว่าอิลมุนเนี่ยนะครับ อิลมุนเนี่ยเป็นคำนาม นะแปลว่าความรู้เพราะฉะนั้นถ้าเรามองดูทางด้านของภาษา มันก็จะหมายถึงการ รู้ เข้าใจ รู้สึก การสัมผัส ไอ้สิ่งที่เราจะสามารถรับรู้ได้มั่นใจได้นะไม่ว่าจะผ่านมาจากการเห็นมันก็เป็นการรับรู้จากการมอง นะว่าอันนี้เป็นลักษณะแบบนี้นะครับสิ่งที่เราเห็นอันนี้เป็นสีนั้น อันนี้มีคุณสมบัติที่เราพยายามจะสัมผัสได้จากสายตา การเรียนรู้จากหูของเราจากการฟัง เสียงที่เราสามารถแยกแยะว่าเสียงนี้คืออะไรสื่อความหมายอะไร เสียงที่เราได้ยินเนี่ยเป็นเสียงของมันมีต้นกำเนิดมาจากอะไร เขาเรียกว่าการรู้นะครับเราดมกลิ่น ก็แสดงว่าเรารู้ว่ากลิ่นมันคืออะไรเนี่ยกลิ่นเป็นคุณสมบัติของสิ่งหนึ่งที่มันส่งกลิ่นออกมาแล้วก็รับรู้ <coughs> จากมันด้วยกับการดมกลิ่นการสัมผัสนะครับก็เป็นอีกสื่อหนึ่งที่จะนำเราไปสู่การเรียนรู้จะรู้ว่าสิ่งใดนิ่มสิ่งใดแข็งสิ่งใดที่มัน ร้อนหรือเย็นนะครับมีความคมหรือหยาบคายหรือมันหยาบกระด้างยังไงเราสัมผัสได้ด้วยกับการเรารู้เรียนรู้ได้กับการสัมผัสเพราะนั้นอันนี้คือคำว่าอิลมุนแปลว่าความรู้เราสามารถรับรู้ได้ เราเห็นอะไรเราสามารถสื่อได้ทีนี้เราเนี่ยมี อวัยวะ ทั้งหลายเหล่านี้ อยู่ในตัวของเราและเราก็สามารถเรียนรู้โดยกับการใช้ประสาทสัมผัสต่างๆที่อยู่ในร่างกายเรากับหลายสิ่งหลายอย่างได้ง่ายแล้วก็เร็วเข้าใจมันได้มากขึ้น นั้นคำว่าอิลมุนในด้านของวิชาการนะครับทางด้านของทฤษฎีหรือวิชาการเนี่ยเขาก็จะหมายถึงการที่เราได้รับรู้ถึงรูปลักษณ์ นะครับหรือความเข้าใจของสิ่งหนึ่งสิ่งใดจากสติปัญญา ทั้งหมดเนี่ยพอรับรู้เสร็จแล้วมันจะส่งไปให้สติปัญญาส่งไปที่หัวใจ รับรู้เข้าใจ นะครับสัมผัสจากสติปัญญานี่มีการแยกแยะส่งไปที่หัวใจว่าเราเข้าใจมันขนาดไหนอย่างไร เพราะฉะนั้นความเข้าใจอยู่ที่หัวใจแต่การรับรู้พิจารณาอยู่ที่ สติปัญญาเพราะฉะนั้นสอดผสานกันในการทำงานที่อัลลอฮ์บอกว่าละฮุมกุลูบุน คนบางคนมีหัวใจ แต่ลายัฟกอฮูนบิฮา แต่หัวใจไม่ได้ยอมที่จะเข้าใจในสิ่งที่เขาสัมผัสสิ่งที่เขาเรียนรู้เพราะฉะนั้น คำที่อยากให้พี่น้องได้เข้าใจในที่นี้ก็คือคำว่าอิลมุนเนี่ย สิ่งที่เรากำลังเรียนรู้อยู่ทุกครั้งทุกอย่างที่เราสัมผัสเรารับรู้มามันเป็นเรื่องของความรู้แต่ความรู้ที่เราท่านทั้งหลาย กำลังอยากจะเข้าใจในที่นี้ก็หมายความว่า เวลาเราไปอ่านเราเข้าใจเวลาเราสัมผัสเราเข้าใจเวลาเราทดลองเราเข้าใจเวลาเราเห็นเราได้ยินเราเข้าใจเข้าใจแล้วเนี่ยได้ประโยชน์หรือไม่ได้ประโยชน์มันอยู่ที่ตัวของเราจะเอาประโยชน์นั้นมาใช้ให้เข้าใกล้ชิดกับอัลลอฮ์หรือไม่ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เรารู้มาเราก็ต้องนำเอามาให้เกิดประโยชน์ให้ได้ เรามีความรู้ทางด้านภาษานำภาษานี้มาก่อให้เกิดประโยชน์ให้ได้ไปอ่านเรื่องศาสนาจากภาษาที่เราเข้าใจไปประกอบอาชีพจากภาษาที่เราเข้าใจ นะครับสื่อต่างๆที่เราจะเผยแผ่ศาสนาให้กับคนที่เขารู้ภาษาเดียวกันกับเราเพราะฉะนั้นความรู้จึงเป็น ประตูนะครับที่จะนำพาไปสู่ความสำเร็จ แล้วก็ความรู้ก็อาจจะนำพาไปสู่ความหายนะถ้าเราไม่รู้จักที่จะใช้ความรู้นั้นมันก็กลับกลายมาเป็นตัวที่จะมาทำลายเรา ความรู้เนี่ยนะครับมันอยู่คู่กับความเขลา ความเขลา อิลมุนแปลว่ารับรู้เรียนรู้ยะฮลุนแปลว่าไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจในที่นี้หมายถึงเวลาเราเห็นแก้วใบหนึ่งเนี่ยนะเราเห็นแก้วใบหนึ่ง คนที่รู้เขาก็จะรู้ว่าแก้วเนี่ยทำมาจากอะไรมีไว้ทำอะไรจับตรงไหน นะจะทำอย่างไรกับมันได้บ้าง คนที่ไม่รู้ก็คือไม่ได้คิดเลยว่าแก้วได้ทำมายังไงทำมาเพื่ออะไรเอาไว้ทำอะไรจะวางตรงไหนบางทีจะเอาแก้วมาแล้วก็ขว้างทำลายข้าวของนี่แสดงว่าไม่เข้าใจไม่รู้ เอาแก้วมาแล้วเวลาจะวางแทนที่จะค่อยๆวางแล้วก็โยนมันก็แตกอันนี้ไม่รับรู้แสดงว่าสิ่งที่เรากำลังให้พี่น้องได้รู้ <coughs> ที่อัลลอฮ์บอกฟะลัมอันนะฮูลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์จงรู้ไว้เถิดว่าพระองค์เนี่ยไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์เท่านั้น แสดงว่าสิ่งแรกที่มนุษย์จะเป็นจะต้องรู้ก็คือรู้จักอัลลอฮ์ แล้วเราในวันนี้รู้จักอัลลอฮ์หรือยัง เป็นคำสั่งใช้อันดับแรกที่เราจะต้องรู้จักพระองค์ว่าการที่พระองค์บอกว่าพระองค์เป็นพระเจ้าเพียงองค์เดียวในโลกเนี่ย นั่นหมายความว่าเราจะต้องค้นหาว่า เราให้อัลลอฮ์เป็นพระเจ้าที่ครอบคลุมสำหรับชีวิตเราเพียงองค์เดียวหรือยัง เลิกยังพฤติกรรมที่ทำตั้งภาคีพฤติกรรมที่ไม่ไว้ใจอัลลอฮ์ไปเชื่อมั่นในสิ่งอื่นฝากชีวิตไว้เรากับสิ่งต่างๆมากมายฝากไว้กับสิ่งที่ถูกสร้างโดยที่ไม่ได้พึ่งพาผู้สร้างอันนี้มันคือสิ่งที่เราเองเนี่ยจะต้องมาเรียนรู้แล้วก็เข้าใจนะครับเพราะฉะนั้นอิลมุนคือการเรียนรู้แสดงว่าอิสลามให้ความสำคัญเราสังเกตได้จากคำแรก ที่มันถูกส่งลงมาในคัมภีร์ของอัลกุรอานให้กับมุสลิมเนี่ยให้กับมนุษยชาติทั้งหลายเนี่ย จริงๆอัลกุรอานถูกส่งมาไม่ใช่ให้มุสลิมอ่านอย่างเดียวนะ อัลกุรอานที่ถูกส่งลงมาให้นบีมูฮัมมัดประกาศเนี่ยประกาศกับมนุษย์ทั้งโลก ใครที่เชื่อคัมภีร์นี้นะครับก็เป็นผู้ศรัทธาใครไม่เชื่อเป็นผู้ปฏิเสธ มูฮัมมัดเนี่ยมาก่อนนะนบีมูฮัมมัดมาเนี่ยมนุษย์โลกในปัจจุบันเนี่ยยังไม่เกิด คนในโลกเนี่ยที่เป็นยะฮูดในปัจจุบันเนี่ย นาซอรอในปัจจุบันเนี่ยคนทั้งหมดที่อยู่ในโลกนี้เนี่ยเพิ่งมาเกิดในตอนนี้เอง แต่นบีมูฮัมมัดรับมาแล้วสารที่นบีนับมาเนี่ยจะถูกสั่งให้ไปประกาศกับทุกๆคนเพราะฉะนั้นคนทุกคนจะต้องมีสิทธิ์ได้รับการเสนอการเรียกร้องการสอนในคำสอนที่เป็นคำสอนจากพระเจ้าที่แท้จริง เพราะฉะนั้นอิสลามจึงประกาศบอกว่าอิกเราะ พอท่านนบีมูฮัมมัดเนี่ยถูกคัดเลือกให้เป็นผู้ทำหน้าที่เป็นตัวแทนประกาศอิสลามอัลลอฮ์ก็บอกกับนบีบอกว่าอิกเราะ ให้นบีเนี่ยจงอ่าน มันเป็นสัญลักษณ์หนึ่งที่กำลังจะบอกว่านบีเองเนี่ยเกิดมาไม่เคยเรียนหนังสือ <coughs> คนที่จะทำหน้าที่เป็นผู้ประกาศต้องเรียนรู้ อิกเราะแล้วเรียนเนี่ยเรียนเพื่ออะไรคนที่จะทำงานศาสนาประกาศศาสนาของอัลลอฮ์เป็นผู้ที่ช่วยเหลือศาสนาของอัลลอฮ์ก็ต้องเรียนรู้เรียนด้วยกับอะไรอิกเราะบิสมิร็อบบิกัลลซีคอลักเพราะนั้นวันนี้พี่น้องตั้งใจเรียนรู้ในเรื่องของศาสนาเรากำลังทำงานที่จะบอกคนให้มีความรู้ความเข้าใจในศาสนาเราวางพื้นฐานอยู่บนพื้นฐานอิสมิลละห์ด้วยนามของอัลลอฮ์ อัลลอฮ์ที่เป็นผู้สร้างเราอะ ทุกครั้งที่เราจะอ่านทุกครั้งที่เราจะฟังเราจะเรียนรู้เรื่องศาสนาเนี่ยเราตระหนักเลยว่าเราเรียนรู้ด้วยนามของอัลลอฮ์เหมือนกับครั้งที่เสียงมันดังออกมากับท่านนบีว่าอิกเราะ และนบีก็บอกว่ามาอานะบิกอริอิน อิกเราะนบีก็บอกมาอานะบิกอริอินจนกระทั่งอิกเราะที่เสียงมันดังกระหน่ำสนั่นออกมานบีให้นบีบอกว่าอิกเราะบิสมิร็อบบิกัลลซีคอลัก ให้อ่านด้วยกับนามของพระเจ้าของสู่เจ้าผู้ทรงสร้าง เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะอ่านสิ่งใดเนี่ยก็มีจะทำสิ่งใดก็มีสุนนะของท่านนบีให้เรากล่าวนามบิสมิลลาห์ ให้เรากล่าวว่าบิสมิลลาห์ด้วยนามของอัลลอฮ์เราจะทำก็ด้วยนามของอัลลอฮ์ เราจะพูดเราจะเรียนรู้เราจะเข้าใจฟังเนี่ยก็ด้วยนามของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา แต่ความรู้ในปัจจุบันเนี่ยมันถูกจำแนกแล้วครับพี่น้อง เมื่อก่อนนี้เนี่ยนะครับอัลลอฮ์ประทานกุรอานลงมานะหะดีษที่ท่านนบีพูดเป็นหลักการของศาสนาแต่ความรู้รายละเอียดของศาสนาเราไม่ได้อยู่ในช่วงบรรยากาศที่ท่านนบีสอน นักวิชาการที่มีความรู้ความเข้าใจตั้งแต่ยุคแรกจนรุ่นหลังๆก็พยายามที่จะนำเอาศาสตร์ที่จะได้เข้าใจอัลกุรอานและหะดีษเนี่ยมาบอกกับเรา โดยเฉพาะคนที่ไม่ใช่เป็นคนชาวอาหรับที่จะเข้าใจคำสอนได้อย่างลึกซึ้งก็ต้องอาศัยคนที่เป็นคนอาหรับเดิมๆที่เป็นเจ้าของภาษามีความรู้ความเข้าใจถ่ายทอดกันเรื่อยมานะครับจากอายะห์อัลกุรอานที่บอกว่าอันนี้เป็นเรื่องของอะกีดะห์เรื่องของความเชื่อก็จะไปแยกจำแนกเอาสิ่งที่เป็นคำสอนที่เป็นเรื่องอะกีดะห์ออกมา จากอัลกุรอานเป็นอะกีดะห์ที่พูดถึงเรื่องความเชื่อในหะดีษเอาออกมาก็เป็นบทที่ว่าเรื่องของอะกีดะห์บ้างเตาฮีดบ้างนะครับหรือในเรื่องของอีหม่านบ้าง ยุคนี้ปัจจุบันเนี่ยบ้านเราต้องเน้น การเผยแผ่ศาสนาด้วยกับการปฏิบัติ การปฏิบัติเนี่ยแหละครับจะเป็นบทสรุปของการเรียนรู้ที่ดีที่สุด เพราะในวันหนึ่งที่เมื่อเราไปยืนในสถานที่ที่เราเห็นว่ามันสกปรกแล้วเราก้มหยิบและทำความสะอาดมัน จะเป็นคำถามว่าทำไมคนคนนี้จึงทำความสะอาดก็ขอให้รู้ว่าคำตอบที่ทำเพราะว่ามันเป็นคำสอนของศาสนาไม่ว่าเราจะอยู่ตรงไหนเราก็ทำความสะอาด ทำไมเราถึงไม่ไปมั่วสุมกับเรื่องของการพนันเรื่องยาเสพติดเรื่องสิ่งที่เป็นอบายมุขเพราะศาสนาสอนเราว่าไม่ให้เราไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้ ทำไมเราจึงเป็นคนที่เสียสละเห็นคนที่อ่อนแอกว่าได้โอกาสกว่าทำไมเราช่วยเหลือทั้งที่ไม่ใช่ญาติพี่น้อง ให้รู้ว่าคำสอนของศาสนาที่เราเข้าใจมาเขาสอนให้เราช่วยเหลือคนที่อ่อนแอกว่าหรือด้อยกว่า ทำไมเราเป็นคนที่สามารถยิ้มแย้มแจ่มใสเป็นมิตรกับคนอื่นไม่ทะเลาะทำไมเราอดทนให้มันเป็นคำตอบสรุปมาว่าเรารู้ศาสนา เราเรียนรู้เนี่ยเรารู้มาและคำสอนศาสนามันเป็นคำสอนที่ ขลังสำหรับเรานะครับมันเป็นสิ่งที่ทำให้เราทำแล้วเกิดความสงบในใจเป็นคนรักของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะฉะนั้นนี่มันคือภาพแห่งการเผยแผ่ถ้ามุสลิมเนี่ยในบ้านเมืองเราหรือที่ใดๆก็ตามทุกคนเรียนรู้แล้วรับรู้แล้วปฏิบัติเหมือนกันหมดทุกคน ไม่มีใครเอารัดเอาเปรียบไม่มีใครต้องการจะกลั่นแกล้งชิงดีชิงเด่นถ้ามันจะเกิดขึ้นเอาอิสลามมาแก้ไขตักเตือนกันแล้วก็หยุดเลิกพฤติกรรมกลับมานอบน้อมถ่อมตนต่ออัลลอฮ์แล้วก็ให้เกียรติกันเนี่ยวันนั้นความสวยงามเนี่ยเกิดขึ้นผมเชื่อมั่นว่า มนุษย์ ชาติทั้งหลายหรือคนในโลกนี้ก็จะศรัทธานะครับในคำสอนเพราะทุกคนต้องการความสงบ แต่ชัยฏอนเนี่ยแหละครับที่มันจะต้องการอำนาจสร้างฐานอำนาจสร้างความ พรรคพวกที่ให้เกิดขึ้นที่คนต้องการความรู้เนี่ย ถูกจำแนกออกไปเป็นสองลักษณะกว้างๆ คือเขาเรียกว่าความรู้ใหม่กับความรู้เก่า ความรู้เก่าก็คือเป็นความรู้ที่อัลลอฮ์ได้พูดถึงบอกกล่าวเอาไว้ นะครับเกี่ยวกับเรื่องของซีฟัตของอัลลอฮ์ในความรู้เดิมๆเกี่ยวกับเรื่องของการที่พระองค์ได้ทรงกำเนิดสิ่งใดสิ่งหนึ่งขึ้นมาแล้วก็เหตุการณ์เป็นแบบไหนบ้างอันนี้เป็นความรู้เดิมส่วนความรู้ใหม่ก็คือความรู้ที่มันเกิดขึ้นกับพฤติกรรมที่มนุษย์กำลังกระทำขึ้น มันก็เลยจำเป็นคิดว่าไอ้ความรู้ไหนบ้างที่จำเป็นต้องเรียนรู้ความรู้ใดที่เป็นวาญิบต้องรู้จักอัลลอฮ์รู้จักอิสลามเนี่ยเป็นวาญิบ เป็นฟัดดูกิฟายะอย่างเช่นเรื่องของการท่องจำอัลกุรอานไม่ได้ทุกคนต้องท่องจำนะ หมู่บ้านนี้ท่องจำความรู้ใดที่มันเป็นส่วนหนึ่งที่มีตัวแทนของเราเรียนรู้อันนี้เป็นฟัดดูกิฟายะในความรู้ที่ไม่เป็นประโยชน์เราก็ไม่ต้องไปเรียนนะครับเพราะเรื่องของความรู้เนี่ยนะครับ มันเป็นสิ่งที่อัลลอฮ์เคยบอกไว้ว่าอัลลอฮุลลอฮุอะลาอิลมินถ้ามีความรู้เยอะๆแล้วอัลลอฮ์บอกอัลลอฮ์ทำให้เขาหลงทั้งที่เขามีความรู้นั่นแหละก็แสดงว่าไปรู้ในสิ่งที่ไม่เกิดประโยชน์เพราะฉะนั้นความรู้ที่พี่น้องจะต้องขวนขวายคือความรู้ที่จะเป็นเสบียงช่วยพี่น้องให้รอดพ้นจากการลงโทษในวันกิยามะห์คือเรียนรู้เรื่องของศาสนา แต่ถ้าพี่น้องไม่อยากลำบากในดุนยาพี่น้องก็เรียนรู้ให้เอาตัวรอดในดุนยาด้วยกันแล้วกันนะครับนี่คือคำว่าอิลมุนที่แปลว่ารู้รับรู้เรียนรู้รู้จักที่จะปฏิบัติรู้จักที่จะให้ตัวเองรอดรู้ที่จะให้อัลลอฮ์รักเรานะครับรู้ที่จะเก็บเกี่ยวผลบุญอันนี้คือคนที่เป็นผู้ศรัทธาครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
Oh Lord, to you I pray, bow down prostrate. You are the only one worthy.